คนเดียว
โอ้ชิตเว้ยเหี้ย
Enemy remaining.
สวยนี่ไง
Spike down. C.
มีประโยชน์แล้ว
ตัวนี้ลิดอยู่เอแน่เลย
มันเอาสไปค์ไปอ่ะแต่ฉันยิงมันไปแล้วอ่ะหลายนัดอยู่
อิซูมิไปก่อน เดี๋ยวได้อิซูมิตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อนนะ
Spike planted.
Can't use this yet.
เอนะ
ฉันยิงไปหลายนัดอ่ะประมาณน่าจะสามถึงสี่นัดยิงโดนตัว
อาจจะฟรีนะครับ
ไม่เป็นไรมาขนาดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าก่อนเดี๋ยว
อาจจะ ฟรีหยุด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 
มีมึงมีกูมีเราไม่มีมันไปเลย เออบอกแล้ว
ไอ้นี่ชอบแยกเล่นนะ
เดี๋ยวพวกมึงเจอสามเก้าคืนที่
ชอบแยกเล่น
Flawless.
สกอร์เคิร์สกอร์เคิร์
Amazing. I am honored.
Still in sight.
Barrier created.
มันโลกมันโลกมันตาม่วงมันโลกกำลังไปนะสหาย
Spike planted.
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยระวัง
อยากขึ้นไปเลยนะสหาย
เฮ้ย
โอ้อ้าว มีดเป็นเด้งกลับมา
วิ่งยิงเหรอ What?
เออได้อยู่ได้อยู่ชิวชิวซอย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 
One enemy remaining.
เล่นเล่นคนละมุมเล่นคนละมุมอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ตรงนี้
แข็ง
เออ
แฟงหนึ่งตัวครับ
Planted.
มีแฟงหลังด้วย
เดี๋ยวกันฮะ
Bring them down.
One enemy remaining. Flawless.
เจ๋งมาก
โอ้โหง่ายจังเลย
Attackers win.
Now to mend what we have broken.
จีจีซีจีจีซีโน
ทำไมเป็นคน
เป็นคน toxic อะเธอทีนะแต่อะไรเธอรู้จักเขาผิดไปแล้วล่ะตูดบานว่าได้เพราะเธอ
จีจีซี